อ้าวสวัสดีครับมาพบกับหรั่งพระนคร Official นะก่อนอื่นเลยขอขอบคุณเครื่องดื่มกระสู้นะสดชื่นนะเพิ่มพลังงานราคาเพียง5
สวัสดีครับ
บาทเท่านั้นเองวันนี้เนี่ยผมนั่งอยู่กับนี่ฮะพี่ตู่หน้าบากฉายานี้เลยฮะสวัสดีครับพี่ตู่
สวัสดีครับ
โอ้โหขออนุญาตพี่ตู่ชื่อจริงนามสกุล
ชื่อวรศิลป์กวางทองครับผม
วรศิลป์กวางทองนะ
ครับผม
อันนี้พูดแบบตรงๆนะมีแต่คนพูดถึงบอกว่าพี่เนี่ยเป็นอดีตขาใหญ่ศาลเด็กเลย
<laughs> มันก็ อาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้
ก็ได้นะอ่ะปัจจุบันเนี่ยคือพี่อยู่สป.ถูกไหมฮะสมุทรปราการ
<laughs> สป ครับผมสป
อยู่อำเภอที่นี่อำเภออะไรนะพี่
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองนะ
ครับผม
เท้าความกลับไปเลยนะก่อนที่จะไปเล่าเรื่องสถานพินิจพี่ติดครบ4บ้านเลยแล้วก็ส่งเรือนจำด้วย
ครับ
นะฮะ ย้อนกลับไปพี่เป็นคนเกิดเติบโตที่นี่เลยไหม
เป็นคนที่นี่เลยเติบโตที่นี่เลยโดยกำเนิดเลย
เรียนที่นี่เลย
ครับผม
เอ้าแล้วสมัยเรียนเนี่ยพี่เรียนอยู่แถวไหนครับ
ผมเรียนอยู่นี่เองโรงเรียนสมุทรปราการโรงเรียนชายล้วน
โรงเรียนชายล้วนสมุทรปราการเลย
ครับผม
ก็เรียนตั้งแต่ประถมเลยไหมฮะ
เรียนประถมเรียนโรงเรียนเยี่ยม
อ่า
แล้วก็มาสมุทรปราการ
อ่า
ครับผม
และจุดเปลี่ยนที่ทำให้พี่แบบเริ่มแบบเหมือนเริ่มเดินเส้นทางเกเรเนี่ยมันมีไหม
มันก็มีติดเพื่อน
ติดเพื่อนในยุค
อันดับแรกเลยคือเราเองอ่ะติดเพื่อนจนแบบไม่อยากเรียน
โอ้
ก็มีเรื่องมีราวบ้างอะไรบ้างตามภาษาวัยรุ่น
อ่า
ครับผม
เอาแล้วตอนนี้พี่ถูกจับครั้งแรกเนี่ยอายุเท่าไหร่
สิบ 14 15เองนะ
14 15เองเอาอย่างนี้แล้วพี่โดนจับคดีอะไรอ่ะ14
ครับ
15
ผมโดนจับคดียา ผมขายยา
อ๋อหมายความว่าสมัยเรียนกับเพื่อนๆเนี่ยเสพด้วยไหมพี่
ก็ลึกเลย
เสพลึกเลยแล้วก็เข้าสู่กระบวนการขายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็ถูกจับ
ครับ ครับ ครับผม
ที่แรกที่พี่เข้าไปคือที่ไหนเนี่ย
ที่มุทิตา
บ้านมุทิตา
ใช่
ในยุคสมัยก่อนเขาเรียกว่า13ไร่ตรงสมวุฒิใช่ไหมฮะ
13 ไร่ใช่ครับสังวุฒิบางนา
เอาแล้วตอนโดนจับครั้งแรกเนี่ยก้าวเข้าไปไม่รู้สึกกลัวฮะ
จริงๆแล้วไม่กลัวเพราะว่าเพื่อนเยอะ เพื่อนที่หายไปก็ไปอยู่ข้างในกันหมดก็บางคนก็ไปเป็นขายยากันหมดแล้ว
อ๋อหมายความว่าไอ้แก๊งเราข้างนอกที่แบบกินเที่ยวด้วยกันเนี่ย
อ่าใช่
บางคนก็ถูกจับไปก่อนบางคนก็มาอยู่มุทิตาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ในคุกเด็ก
ใช่ ใช่ ก็บางคนหายไปก็ไปอยู่นั้นหมดแล้ว
อยู่ไหนหมดแล้ว
ครับผม
แล้ววันแรกที่พี่ถูกจับก้าวเข้าไปเป็นไงกลุ่มเพื่อนๆ
มันก็จริงๆแล้วเราติดยาไงเราก็คือเหมือนกับว่าไม่ค่อยพร้อมหรอกเราก็
อืม
ไม่มีแรง
อืม
ติดแป้งอ่ะมันก็ไม่มีแรงแล้วก็ใช้เวลานิดนึงเข้าไปก็
อ่า
มีเพื่อนช่วยบ้างอะไรบ้างแบบพยุงอ่ะให้แบบสุขภาพกลับมาเร็ววันเงี้ย
ครับ อ๋อคือพี่ไม่ได้ติดยาบ้าอะไรแบบเหมือนที่ผมติดนะคือติดเฮโรอีนเลยในยุคสมัยนู้นเลยนะโอ้โห
ไม่ เฮโรอีนเลย ใช่ครับเฮโรอีนใช่
แล้วเข้าไปตอนนั้นนะยุคพศไหนเนี่ยพอจำได้ไหมพี่
น่าจะ37
โอ้โห37ผมยังเรียนอยู่นะ
37
<laughs> โอ้เข้าเลยบ้านพุทธิตา
ครับผม
แล้วพอไปอยู่ปุ๊บเนี่ยกลุ่มเพื่อนๆก็มารับพี่
มารับ
แล้วพอพี่อยู่แล้วพี่ปรับตัวยังไงอ่ะ
คือก็ แรกๆก็ปรับตัวลำบากนิดนึงเพราะว่าครั้งแรกของเราเราไม่เคย
อืม
ก็อยู่ไปก็เราก็จะดูความเป็นอยู่การกิน
อืม
การใช้ชีวิตข้างในเป็นยังไงต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
คือหมายถึงว่ารอบแรกที่พี่ไม่ได้ประกันตัวเลย
ผมประกัน2 รอบ
อันนี้คือเข้าไปอยู่สักพักหนึ่งได้ประมาณสักกี่เดือนแล้วประกัน
คือผมอ่ะไม่เคยเข้าไปเลยผมโดนจับผมก็ประกัน
อ่า
ออกมาใช้ชีวิตข้างนอกผมก็โดนจับแล้วก็ประกัน
อ๋อ อ่า
ผมมี6จำหน่าย
อืม
และอีก6จำหน่าย
คือประกันหมดเลย
ประกันหมดแล้วก็สู้คดีแพ้คดีสุดท้าย
ก็คือประกันออกไปก็ไปทำเหมือนเดิมประกันออกไปก็ไปทำเหมือนเดิมจนสุดท้ายพอสู้คดีเสร็จแพ้ก็เลยต้องเข้าบ้านมุทิตา
ใช่ ครับผม ครับผม
ศาลตัดสินมาเท่าไหร่
ศาลตัดสินมาขั้นต่ำ3 ปี 6ขั้นสูง5 ปี
โอ้โห ถือว่าเยอะมากนะสถานพินิจในยุคนั้นน่ะ
เยอะครับเยอะเยอะตกใจเหมือนกันแต่ว่า มันก็ไม่รู้ต้องทำไงมันเขาตัดสินมาแล้วไง
หมายความว่าเขารวมพี่หมดเลยไหมได้6 คดีทั้งหลายเนี่ย
ผมชนะ2 คดีผมแพ้คดีสุดท้าย
คดีเดียวแพ้คดีเดียวอ๋อ
ครับผมใช่
สามขั้นต่ำ3 ปี 6
ครับขั้นสูง5 ปี
สูง5 ปีโอ้โหเยอะนะเนี่ย
เยอะ
โอ้ตอนนี้เข้าไปเนี่ย พอไปอยู่ปุ๊บเจอเพื่อนปรับตัวได้
ครับ
เราต้องรู้ว่าโหอีกนานเลยอีก3 ปีกว่ากว่าจะได้ออก
คือ จริงๆก็ คิดว่าอย่างนั้นนะแต่ว่าพอมันอยู่เนี่ย อันดับแรกเลยเราต้องตัด ข้างนอก
อืม
เราต้องตัดสิ่งแวดล้อมข้างนอกออกไปจากสมองเราเลยว่า เราไม่มีอยากคิดถึงบ้านเราไม่อยากคิดถึงใครตัดออกไปเลย
ทำไมพี่ถึงคิดอย่างนั้นน่ะ
เพราะว่ามันยังไงไปอยู่ข้างในมันก็มีแต่ร้อยพ่อพันแม่มันก็มีแต่เด็กที่มาจากทุกที่มาจากความเกเรแบบ
อืม
ทุกๆอย่างอ่ะทีนี้ว่าถ้าเราไปมัวแต่พะวงเรื่องเนี้ยใจเราก็ไม่นิ่ง เราก็จะอยู่ลำบาก
อืม อืม
คือถ้าเราไปอยู่แบบกับคนเยอะๆแล้วเรามาคิดเรื่องพวกนี้ เราแย่
แล้วมันจะมีสักกี่คนนะพี่ที่สามารถแบบเฮ้ยฉันต้องตัดข้างนอกแล้วอะเพื่อฉันจะอยู่ข้างในได้อะ คือถือว่าใจเด็ดมากเลยนะ
มันอย่างนี้หลังคือถ้าเราไม่ปรับตัวเนี่ย เราจะเป็นปมด้อยกับตัวเรา
อืม
คือหมายความว่าถ้าเรายังกังวลเรื่องพวกนี้เราไม่สามารถเดินต่อไปได้เราไม่สามารถที่จะ
อืม
ลุกขึ้นมาเป็นแบบเด็กยอดพ่อบ้านหรือว่าอะไรพวกนี้เราจะปกครองคนไม่ได้เลย
อ่า
มันจะเป็นอย่างนี้
อ่ะพอพี่ตัดได้เสร็จปุ๊บ เหตุอะไรที่ทำให้พี่อยากจะเป็นพ่อบ้านอยากจะเป็นเด็กยอด
คืออย่างนี้ ตอนที่ผมอยู่มุทิตาเนี่ยมันเป็นบ้านเล็กๆใช่ไหมผมก็เห็นเข้ามาใหม่โดนรังแกเข้ามาใหม่โดนอะไรอย่างเงี้ยคือของที่ญาติเอามาเยี่ยม
อืม
ไม่ได้กินอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า มันไม่ดีอ่ะมันใช้ไม่ได้กับเด็กคนหนึ่งที่ว่าพ่อแม่หาเงินมา ซื้อของซื้ออะไรมาเยี่ยมแล้วต้องโดนปล้นไปในต่อหน้าเราอย่างเงี้ย
เออ เออเออ
ผมว่ามันไม่โอเค
อ่า
ผมก็ตั้งใจว่าถ้าผมย้ายไปที่นู่นน่ะ ผมจะไม่ปฏิบัติตัวแบบนี้
อืม
ประมาณนี้
แล้วพอพี่อยู่มุทิตาเนี่ยไปถึงจุดได้มียอดไหม
คือไปเนี่ยมันผมมียอดลอยอยู่แล้ว
อ่า
คือผมก็รู้จัก คนค่อนข้างเยอะ
อ่า
ในที่16ไร่แต่ว่ามันไม่หมดหรอกคนมันเป็นพัน
ครับ อ่าอ่า
นั่นแหละมันก็มีเพื่อนบ้างอะไรบ้างที่มันแบบเป็นยอดเป็นอะไรเงี้ยก็คืออยู่มันก็ไม่ได้ลำบาก
อันนี้ผมพูดถึงมุทิตานะ
มุทิตาเนี่ยก็คือประมาณนี้เหมือนกัน
เสร็จแล้วพี่ถูกส่งจากมุทิตาไป16ไร่
ครับ16ไร่
ถูกส่งเนี่ยเพราะอะไรเพราะเกเรหรือว่าเพราะตามคดี
ไม่ก็คือตัดสินเสร็จแล้ว
อ่า
ประมาณนี้ตัดสินเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีเรียงลำดับไปว่าจะส่งมาเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อืม พี่ก็ถูกส่ง16ไร่เลย
ประมาณ 16ไร่
พอก้าวเข้าไป16ไร่กับมุทิตามันต่างกันมากนะ
ต่างกันมากคือ กับเด็กคนนึงอ่ะที่ต้องไปใช้ชีวิตกับ คุกเด็กอ่ะมันเป็นคุกใหญ่นะที่นั่นอ่ะ
เออ สำหรับผมว่า16ไร่นี่ถือว่าใหญ่มากแล้ว
มันเป็นอะไรน่ากลัวนะแต่ว่าเราก็อย่าไปกลัวเพราะว่ามันยังไม่เกิดขึ้น
เออ ใช่ไหม
เราก็ปลอบใจตัวเองไว้ลึกๆแค่นั้นเอง
เออ แล้วพี่พอพี่เข้าไปเนี่ยพี่ไปอยู่หอไหน
ผมเข้าไปผมอยู่หอสองหอนรกเลย
หอนรกเลยทำไมถึงบอกว่าหอนรก
มันเป็นหอระเบียบวินัยหอความผิด ก็คือเด็กใหม่ทุกคนที่เข้ามาเนี่ยก็จะมาลงหอนี้ก่อน
อ๋อ อ่า
พ่อบ้านเฮียบพ่อบ้านเฮียบมา
อ่าโกศักดิ์หรือเปล่าพ่อบ้าน
โหสัก
โกศักดิ์โอ้แล้วตอนนี้พี่อยู่เนี่ยก็คือถูกเจ้าที่ถูกว่าตามกฎระเบียบ แต่เคยโดนรับโทษด้วยการหาเรื่องไหมอะ พวกรับน้องมีไหม
ไม่ มีแต่คำพูด
อ๋อ
เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงอะไรเงี้ยก็เห็นเดี๋ยวมาตั้งนานแล้วจนจะปล่อยอยู่แล้วยังไม่เห็นมาสักทีอะไรเงี้ย
มันเพราะว่าพี่มีพรรคมีพวกด้วยไหม
มันก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าเราก็ไม่ได้ถึงกับไปอวดอ้างว่าเรา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่อยู่ข้างในคนเกรงใจเยอะคือหมายความว่า
อ่า
อยู่หอสองเนี่ยถ้าเขามีปัญหากับหอผมเนี่ยถ้าเขาลงมาทำความผิดลงที่หอผมเนี่ยเขาเองตกที่นั่งลำบากเหมือนกัน
อืม อ๋อเข้าใจแล้วแสดงว่าหอสองเนี่ยรับความผิด
ใช่
ถ้าเกิดมีเรื่องการละพลาดลงมาตกหอสองนี่เรียบร้อย
ลำบากแน่ใช่ประมาณนี้ก็ลงเก็บยอดเหมือนเดิม
โดนเก็บยอดแน่นอน ตอนนี้พี่อยู่หอสองนานแค่ไหนอะ
ประมาณนี้ ผมอยู่หอสองมาน่าจะเป็นปีนะ
อยู่จนถึงขึ้นมาแบบมียอดเป็นขาใหญ่ในหอเลยไหม
ผมเวียนหอ
เวียนหอเพราะอะไรอะพี่
คือผมอยู่หอสองเนี่ย โกเนี่ยเป็นคนให้ยอดผม
ครับ
จาก
โกนี่คือเจ้าที่นะผู้ชมมาเดี๋ยวเข้าใจผิด
คือเจ้าที่เนี่ยเป็นคนให้ยอดเสร็จปุ๊บว่าเขาให้คุมวิ่ง
อืม อ่า
ก็คือในบางนาเนี่ย1,200 1,300เนี่ยผมจะไปนกหวีดคุมวิ่งอยู่คนเดียว
อ่า
คือ ทั้งหมดเนี่ยก็จะฟังผมคนเดียว
อ่า
เริ่มจากตรงนี้
คืออ๋อยุคของพี่นี่แค่คนเดียวเลย
คนเดียวครับ
คุมทั้ง16ไร่
ครับ
โอ้โหแต่ยุคหลังมันแบบหอใครหอมัน
ใช่
แต่ของพี่นี่คือคนเดียวต้องจบที่นั่นโอ้โห
คนเดียวคือโกศักดิ์เป็นคนให้
อ๋อ
ก็คือเขาเห็นแบบเราคงไม่ดื้อคงเข้าตาเขาอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ไม่ดื้อใช่ไหม <laughs> ไม่จริงหรอก
นิดนึง เขาก็ให้เรา
อ่าโอเค
แต่ก็คือยอดหัวหน้าหอก็มีต่างหากก็ไม่เกี่ยวกัน
อ่าอ่าไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกันอันนี้คือผมคุมวิ่ง
อืม
แล้วก็เป่าลงเลี้ยง
ครับ เอาล่ะพอเข้าสู่การขึ้นมาเป็นแบบนั้นเนี่ย
ครับ
มันเกี่ยวไหมด้วยความที่เราเป็นเด็กอ่ะพอเราได้รับยอดแบบนั้นน่ะเราต้องแสดง power เกเรเพื่อข่มเด็กเกเรด้วยกัน
มันอย่างนี้คือมันมีหมดไม่จริงๆแล้วไม่ได้ว่าอวดว่าตัวเองเก่งอภินิหารหรือว่าอะไรคือในยุคตรงนั้นนะเมื่อ
อืม
ย้อนกลับไปเนี่ยประมาณ32ปี30ปีเนี่ย
อืม
ทุกคนเป็นหมด
อืม
เอาตัวรอดหมดเพื่อความอยู่รอดหมด
อืม
สิ่งที่เราผิดผมก็มี
อืม
สิ่งดีผมก็มี
อืม
ผมมีทอนกลับให้หมดทุกคนใครดีกับผมผมก็ดีหมด
อืม อืม
ประมาณนี้
งั้นขณะที่พี่ขึ้นมาเป็นขาใหญ่แบบเนี้ย มันต้องมีสิ่งที่พี่รู้สึกผิดมีบ้างไหม
มีก็คือเหมือนว่าบางทีเนี่ยเราไปเห็นคนที่เขามาดักปล้นของเด็กบ้านเราหรือว่า
อืม
มาเอาแบบว่า มาวิ่งราวต่อหน้าแบบ คือเสื้อผ้าอะไรของเยี่ยมอะไรเงี้ยคือเอาไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เนี่ย
อืม
แล้วผมก็เก็บ
เก็บยอด
ผมเก็บยอดหมด
เก็บหนักไหมพี่
เก็บหนัก
เก็บหนัก
เก็บร้องเลยเก็บจนแบบว่าขอเลย
อ่า อ่าเนี่ยคือสมัยที่แบบก็คือเขาก็มาปล้นเรามารังแกเรามันก็ต้องรับผลแบบนี้ไป
ถูก คือบ้านเราเราก็ไม่เอาของเขา บ้านเขาเราก็ไม่เอาประมาณอย่างนี้
อืม อืมแต่ยุคสมัยของพี่มันจะมีเด็กเกเรประเภทพวกนี้ที่ชอบปล้นของญาติเยอะ
เยอะคือส่วนมากจะเป็นเด็กเกเรแล้วญาติไม่มี
อ่า
ผมญาติเยี่ยมทุกเสาร์อาทิตย์
อ่า
ผมมีญาติ
อ่า
ครับผม
อันนี้คือสิ่งที่พี่รู้สึกผิดก็คือเคยกระทืบเขาหนัก
หนัก
อ่าและสิ่งที่พี่บอกว่าเฮ้ยสิ่งที่พี่รู้สึกดีอ่ะ
คือดีเนี่ยคือหมายว่า เวลาที่ เรามีเด็กบ้านอย่างเงี้ย เวลาเขาได้ของมาเงี้ยเราก็จะไม่เคยไปตัดยอดเขาเหมือนกับว่า
อืม
เฮ้ยเอามานี่เอามานี่อะไรเงี้ย
อืมอืม
ผมให้สิทธิ์เขาเต็มที่100% เขาจะมีน้ำใจมาให้เราก็คือนะผมเอาเสื้อมาให้
เออ อืม
ผมเอากางเกงในมาให้ผมเอาลูกกลิ้งมาให้คือมันจะมีแค่อย่างนี้
อืม อืม อ่า
ประมาณอย่างนี้
นี่คือในยุคที่พี่อยู่นะ
ประมาณนี้
ขอนิดนึงพี่ มีช็อตที่แบบบู๊กันไหมของพี่อ่ะ
บูก็มีก็ตอนที่ว่า มีปัญหากับขายใหญ่ประมาณนี้แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็
อืม
ตึงๆกันมานานแล้วล่ะ
อืม
แต่ว่าทีนี้ก็เขาก็มาทำจากบ้านผม
อ่าคือเหตุมันเกิดจากการถูกกระทำทั้งสิ้นเลย
เผยใจอะไรอย่างนี้ ใช่เขาทำจากบ้านผมผมก็ต้องทำจากบ้านเขาคืน
อ่า
ประมาณนี้
ประมาณว่าเขาทำเด็กบ้านพี่แล้วพี่ก็ไปทำเด็กบ้านเขาคืน
ใช่
มันก็เลยทำให้พี่กับเขาเนี่ย ต้องทะเลาะกัน
ใช่
หนักแค่ไหนอะพี่
ก็ฟันกันเลย
แล้วก็ถูกแยกย้ายกันไหม
ก็ต่างคนต่าง มีปัญหากันแล้วก็เหมือนว่าเขามีเหล็กผมก็มีเหล็ก
อ่า
ประมาณนี้ก็คือผมก็ไล่ฟันกันทั่วไปแหละ
อ่า
พอเวลา เกมเจ้าที่อะไรเงี้ยเราก็มอบแค่นั้นเอง
อืม แล้วถูกย้ายไหม
มันอย่างนี้คือไอ้ย้ายมันยังไม่ย้ายทีเดียวหรอก
ครับ
มันจะมีบันทึก
อ่า
ไว้ว่า นายคนนี้หนึ่งครั้งนายคนนี้ทำอะไรผิดไปบ้างอะไรเงี้ยคือมันจะมีตารางของมันเลยซึ่งเราเองเราไม่รู้หรอก
อ๋อ
ก็เหมือนกับหัวแดงไอ้ หัวกาหัวไว้อย่างงี้ประมาณนี้แหละ
อ่า งั้นถ้าพี่อยู่ยุคอย่างนี้ก็คือยุคของพี่ปิยชาติ
ใช่ปีชาติเพื่อนกัน
ใช่ไหมปิยชาติยุคพวกทิดมงอะไรอย่างงี้ไหม
เพื่อนกันหมด
รุ่น รุ่นกันหมดเลยรุ่นเดอะนะ
ใช่ใช่
แต่มันก็น่าแปลกนะที่พวกขาใหญ่พวกนี้นะเวลาออกไปแล้วนะไม่เข้าเรือนจำนะ
มันอยู่ที่คนน่ะคืออย่างนี้ถ้าเราเข็ดเนี่ย มันรู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์
อืม
อยากกินข้าวก็ต้องเข้าแถวอะไรอย่างเงี้ยต้องมารอ
อ่า
นับยอดอะไรเงี้ยบางทีมันอยู่แค่4-5
อืม
ปีผมเองผมก็เบื่อแล้วนะ
เออคิดได้ไวอ่ะคือบางทีผมมาแปลกใจหน่อยรู้ไหมพี่ไอเด็กกะเลวล่าเนี่ยสุดท้ายก็เข้าหลายรอบแต่ผมเป็นขาใหญ่ในสถานพินิจหลายคนนะที่ผมมองว่ายังไงพวกนี้มันออกมามันต้องเข้าอยู่แล้วเพราะมันเกเรอ่ะกลับกลายไปออกมากลับตัวได้ อย่างพี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่30กว่าปีไม่เข้าเลยนะ
ไม่มี
ไม่มีเข้าเลย
ยาวเลย
ยาวเลยอ่ะแล้วมันถูกส่งจาก16ไร่ไป9ไร่ถูกไหมฮะ
ใช่
ไปตอนไหนพี่คดีอะไร
ผมไปเก้าไร่ก็อิทธิพล
อิทธิพล
ครับ
คือตอนนั้นถือว่า16ไร่พี่ตึงไหม
ก็เบอร์หนึ่งอ่ะ
คือเบอร์หนึ่งแล้วตอนนี้เขาจับส่งเลย9ไร่
เบอร์หนึ่งผมจะตีคู่กับเปิ้ล
เปิ้ลสกอร์
เปิ้ลสกอร์
ตีคู่กันเลย
ตีคู่กันเลย
แล้วพี่เปิ้ลย้ายด้วยไหมฮะ
เปิ้ลไม่ไป
ไม่ไปนะ
ใช่เปิ้ลไม่ไป
อ่ะ อันนี้ก็คือส่งไป9ไร่งั้นท่านผู้ชมจบแต่ EP 1แค่นี้เดี๋ยวขอไปคุย9ไร่แล้วที่ว่าส่งไปเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวมาต่อ EP 2ครับ